สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับพลพระ 100% กับนัดเมาจังครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวห่อสาหร่ายครับผม เราก็เตรียมมามีสาหร่ายกับข้าวญี่ปุ่น เอามาใส่แผ่นนะครับ ใส่แผ่นสาหร่ายเกลี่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 ยให้มันทั่วไปนะครับ ทั่วเต็มแผ่น เราสิเหลือขอบไว้นิดนึงเด้อ แล้วก็เอาไส้มามิ่ง ใส่เป็นไส้ปูอัดครับ กับแฮม กับแตงกวาครับผม เอามาใส่นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการม้วนครับ เวลาม้วนเราก็จะม้วนพับเข้ามาเลยครับ พับให้มันห่อใส่เข้ามาทีเดียวเลย จนเกือบสุดพุ้นละครับ จนเกือบสุดเราก็กด กด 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 เบิ่งครับ มันจะเหลือปลายอยู่นิดนึงครับ จะมีข้าวเหลืออยู่นิดนึง เราก็ค่อยม้วนเข้าไปบัดทีนี้ ค่อยก้อเข้าไป ก้อแล้วก็ดึง ก้อแล้วก็ดึง กด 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 รีดให้มันแน่นๆ เสมอกันครับ เราก็ม้วนไปนำ รีดไปนำนะครับ ย้านบ่แน่น เราก็มากดซ้ำอีก กด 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 บีบ บีบ กด กด แน่นติ๊กนะครับ เป็นก้อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาหั่นครับ หั่นให้มันเป็นคำ หั่นช่วงปลายออกนะครับ เพราะว่ามันบ่งาม นี่ครับ ไส้ข้างในจะประมาณนี้ครับ เราก็จะมาหั่นให้มันเป็นคำ ให้มันพอดีคำนะครับ นะครับ ไผมักคำใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ ไผมักคำน้อยก็ซอยตอนน้อย ซอยครับ หั่นเป็นคำ เป็นคำ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ ต่อไปก็สิเป็นการกินเด้อบัดทีนี้ บีบวาซาบิใส่เข้าไป
ซูชิคำโต ไป